สวัสดีครับร้านรังสิตทำสีล้อนะครับวันนี้ก็เอามาอีกหนึ่งผลงานนะครับเป็นล้อแม็กตระกูล CB สามร้อย นะครับ CB สามร้อย มาทำสีนะครับมาทำสี Yamaha วาย สี่สิบห้า นะครับอันนี้ลูกค้าเลือกเบอร์มาเป็นสี Yamaha วาย สี่สิบห้า นะครับ สีของ Yamaha เบอร์ วาย สี่สิบห้า นะครับเราก็ทำการผสมให้ลูกค้านะครับ อ่าครับทำการผสมให้ลูกค้าตามที่ลูกค้าต้องการเลยนะครับ วาย สี่สิบห้า จะเป็นสีประมาณเอ่อม่วงม่วงอมน้ำเงินนะครับม่วงม่วงอมน้ำเงิน อ่าครับสีเป็น Yamaha วาย สี่สิบห้า อันนี้มีเบอร์ถูกต้องเลยนะครับมีเบอร์ถูกต้องชัดเจนเลย Yamaha วาย สี่สิบห้า นะครับเราก็ทำการเทียบสีแล้วก็ผสมให้นะครับ อันนี้เป็นล้อหน้านะครับตระกูล CB สามร้อย อันนี้ก็เป็นล้อหลังนะครับ ล้อหลังก็อันนี้พวกตามหน้าแปลนต่างๆเนี่ยก็ปิดกันสีให้นะครับ ปิดกันสีให้บริเวณนี้ก็ปิดกันสีให้นะครับแต่ว่าซีลเนี่ยผมเพิ่งตอกใส่ไปนะครับ เดี๋ยวมาดูล้อหน้าเนี่ยครับล้อหลังมันจะเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยครับล้อหลังจะเป็นอย่างเงี้ยอันนี้ผมยังไม่ได้ตอกซีล แต่ล้อหลังลืมลืมตัวครับตอกซีลไปแล้วก็เลยไม่แกะและขอรีวิวทั้งๆที่ตอกไปแล้วเลยแล้วกัน จุบลมเราก็ปิดกันสีนะครับ นี่นะครับ จุบลมไม่มีสีติดแต่อย่างใดนะครับความเงาล้อก็ ประมาณนี้ครับผมความเงาความฉ่ำก็ประมาณนี้ครับ อ่านี่นะครับ ขอบมงขอบแม็กก็รับประกันนะครับสีเข้าสุดขอบแม็กแน่นอนนะครับสุดสายตามองยังไงก็มีแต่สีนะครับ เราไม่ได้ถอดยางนะครับนี่นะครับใช้สกอตเทปปิดแก้มยางกันสีเอานะครับปิดแก้มยางปิดหน้าแปลนต่างๆที่สำคัญเนี่ยครับจุบลมต่างๆนี่เราก็ปิดกันสีเอานะครับ อ่านี่นะครับเดี๋ยวมาดูอีกด้านนะครับอันนี้ล้อหลังนะอันนี้ล้อหลังนะครับ CB สามร้อย อ่าครับบริเวณนี้เราก็ปิดกันสีไว้นะครับอ่านี่เดี๋ยวจะไปสวมดุมสเตอร์นะครับบริเวณนี้สีอาจจะ แตกถลอกได้นะครับเราก็ปิดไว้เลยเพราะว่าโรงงานเขาก็ไม่มีสีมาเหมือนกันบริเวณนี้ เราก็เลยปิดกันสีไป อ่านี่นะครับ ความเงาก็ประมาณนี้นะครับเป็นระบบสี สอง เค นะครับลืมแจ้งเลยอันนี้เป็นระบบสี สอง เค นะครับไม่ใช่ powder coat นะครับ เป็นระบบสี สอง เค นะครับ ขั้นตอนการทำเนี่ยมีการเคลียร์ไขมันนะครับมีการพ่นน้ำยาเกาะโลหะสีเกาะโลหงโลหะอะไรต่างๆเนี่ยคือพ่นให้ครบนะครับพ่นให้ครบตามแบบอุตสาหกรรมทำเลยนะครับ ที่ทำสีรถยนต์เนี่ยคือพ่นสีรถยนต์แบบไหนเนี่ยผมก็พ่นสีล้อแม็กแบบนั้นเลยนะครับพ่นสีล้อแม็กแบบนั้นเลยถ้าไม่มีอะไรไปตีไปกระแทกที่ตัวสีเนี่ยรับประกันครับว่าสียึดเกาะชิ้นงานเนี่ยห้าปีเจ็ดปียาวๆครับห้าปีเจ็ดปียาวๆเลยถ้าไม่มีประแจไม่มีอะไรไปกระแทกตัวสีนะครับคุณภาพเหมือนสีรถยนต์แน่นอนนะครับเพราะว่าการทำเนี่ยน้ำยาต่างๆขั้นตอนต่างๆเนี่ยก็คือเหมือนการทำสีรถยนต์ทุกขั้นตอนนะครับ ไม่มีตัดน้ำยาตัวไหนออกไปทั้งสิ้นนะครับไม่มีตัดน้ำยาตัวไหนออกไปทั้งสิ้น รับประกันครับถ้าไม่มีอะไรไปกระแทกไปตีสีเนี่ยรับรองอยู่ยาวๆครับห้าปีเจ็ดปีเนี่ยยิ่งเป็นคนรักรถนะอยู่ยาวๆเลย นะครับเดี๋ยวมาดูล้อหน้ากันต่อ อ่าอันนี้ล้อหน้านะครับ บริเวณนี้ก็เหมือนเดิมครับงัดซีลออกนะครับแล้วเราก็ปิดกันสี จุบลมก็ปิดกันสีให้เหมือนเดิมครับอ่าเนี่ย ไม่มีสีติดนะครับ ขอบแม็กก็รับประกันนะครับนี่นะครับสีเข้าสุดขอบแม็กนะครับเดี๋ยวมาดูอีกด้านหนึ่งนะครับคลิปอาจจะยาวนิดนึงนะครับขออภัย อยากจะให้เห็นรายละเอียดการทำงานเยอะๆครับ เนี่ยอันนี้ก็เป็น ที่ใส่จาน เอ บี เอส นะครับ ที่ใส่จาน เอ บี เอส นี่เห็นขาวๆนี่คือเราก็ปิดกันสีให้เลยนะครับ นี่นะครับปิดกันสีให้เนียนๆนะครับปิดกันสีให้เนียนๆเวลาที่ไปใส่จาน เอ บี เอส จานเซ็นเซอร์ต่างๆเนี่ย สีบริเวณนี้ถ้ามันมีเนี่ยมันจะแตก เราก็เลยปิดกันสีไปครับนี่ครับปิดกันสีให้เซียนเซียนเนียนๆเลย ปิดกันสีให้เนียนๆเลยนะครับ บริเวณนี้ก็เหมือนเดิมครับงัดซีลหน้าแปลนจานดิสก็แปะกันสีไว้นะครับ อ่านี่นะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับเนี่ยร่องใส่จาน เอ บี เอส ข้างในนี่คือ เอ บี เอส นะครับเนี่ยครับหน้าแปลนสามอันเนี่ยคือ เอ บี เอส ปิดกันสีให้เนียนๆครับ นี่เลยเดี๋ยวค่อยๆหมุนให้ดูนะครับ ปิดกันสีให้เนียนๆครับผม อ่าความเงาความฉ่ำก็ประมาณนี้ครับผมเนี่ยพอจะเห็นอยู่นะครับ ความเงาความฉ่ำก็ประมาณนี้เลย หน้าลงหน้าล้ออ่าความเงาก็ประมาณนี้ครับเป็นระบบสี สอง เค นะครับ ระบบสี สอง เค ท่านใดสนใจทำสีชิ้นส่วนมอเตอร์ไซค์ต่างๆก็ลองแชทพูดคุยกับทางร้านได้นะครับ ทางร้านก็ยินดีตอบทุกคำถามนะครับยินดีตอบทุกข้อสงสัยนะครับอยากทราบราคงราคาต่างๆแชทพูดคุยกันได้ครับหรือโทรมาสอบถามได้ ไม่ทำไม่ว่ากันครับยินดีตอบทุกคำถามครับผม ถูกใจราคานะครับ ถูกใจการทำงานนะครับอ่าก็ค่อยได้ร่วมงานกันได้ใช้บริการกันครับผม ยังไงก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ทางร้านด้วยนะครับร้านรังสิตทำสีล้อ สวัสดีครับอืมให้ดูอีกทีนึงนะครับให้ดูอีกทีนึง อันนี้เป็นสี Yamaha วาย สี่สิบห้า นะครับความเงาก็ประมาณนี้ครับผมยังไงขอบคุณครับ